ไซต์พวกนี้นะครับสะดวกสบายจริงๆนะครับเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะจ๊ะเอามาไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่ม ของเรากันเลย สวัสดีครับพบกับช่องเซียนเป็ดกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเซียนเป็ดกันนะครับ วันนี้ก็ชั่วโมงเร่งด่วนไปหน่อยนะครับตอนนี้เซียนเป็ดกำลังขับรถอยู่บนรถนะจ๊ะ ก็วันนี้ที่ต้องมาอัดคลิปเร่งด่วนแบบนี้นะครับก็เพราะวันนี้วันพุธ เรามีนัดหวยลาวกันนะจ๊ะ ก็ก่อนที่จะไปพบเจอแนวทางหวยลาวนะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเซียนเป็ดกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะครับนอกจากเซียนเป็ดจะให้แนวทางกันแล้วนะครับก็ จะมากดเล่นเองกันด้วยนะครับผมเพราะว่ามีงานเยอะมากวันนี้ก็ขอเล่นบนรถแม่งไปเลยนะครับ โอเคนั้นไปพบเจอกับแนวทางวันนี้กันเลยไป โอเคมาตอนนี้เซียนเป็ดได้เปิดเข้าแอปมาแล้วนะจ๊ะ ชื่อที่เซียนเป็ดใช้เล่นเป็นประจำนะครับเจ็ดเซเว่นลอตโต้นี้นะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับหรือต้องการที่จะสมัครเดี๋ยวเซียนเป็ดจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับก็ไปหากดสมัครกันได้นะจ๊ะ โอเค วันนี้นะครับเซียนเป็ดบอกแล้วนะครับว่าขับรถ อยู่นะจ๊ะก็ มาเล่นให้ สดๆกันเลยนะครับชั่วโมงเร่งด่วนนะจ๊ะวันนี้ โอเคแต่เซียนเป็ดใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ทางที่ดีนะครับไม่แนะนำนะครับให้เล่นบนรถนะครับขณะขับรถนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่วันนี้นะครับจะเหตุจำเป็นจริงๆนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเซียนเป็ดต้องมีงานด่วนนะครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าเล่นเว็บไซต์พวกนี้นะครับสะดวกสบายจริงๆนะครับเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะจ๊ะเอามาไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่ม ของเรากันเลย วันนี้นะครับก็เอาแนวทางตามที่เซียนเป็ดเล่นในแอปใน ในเว็บนี้กันไปเลยนะจ๊ะ ไม่ได้ทำเป็นภาพ สไลด์สวยๆให้เพื่อนดูนะครับว่าให้เป็นเลขอะไรบ้างก็ดูสดๆจากตัวเลขที่เซียนเป็ดแทงกันเลยนะจ๊ะ โอเคมา ลำดับแรกก็เข้าไปที่หวยลาวกันก่อน หวยลาวหวยลาวอ่าอยู่นี่นะจ๊ะ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ งวดที่แล้วรู้สึกว่าออกมีเลขเก้าเยอะใช่ไหมเก้าเก้าหกล่างเก้าเก้านะจ๊ะเซียนเป็ดคิดว่างวดนี้นะครับเลขเก้าก็น่าจะยังอยู่นะครับไม่น่าจะหายไปไหน เซียนเป็ดก็ ขอเล่นเก้า แต่ชอบสามด้วยครับงวดนี้นะครับเก้าสามหกแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ กันไว้นะครับ เก้าสี่แปดนะจ๊ะ แล้วก็ขอ ไม่มีเลขเก้าสักตัวหนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดหกนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่จำนวนเงินการซื้อกันนะครับ เซียนเป็ดเล่นไม่เยอะนะครับ เล่นตามกำลังที่ตัวเองไหวนะครับผม โอเคโอ้ใส่ช่องผิดเลยแม่งท้าทายจริงๆ ขับรถไปด้วยเล่นไปด้วยแต่ก็สะดวกสบายนะเพื่อนๆเล่นได้ทุกที่นะครับ โอเค เรามากดแทงกันเลยปึ๊บ นี่แทงเรียบร้อยนะครับประวัติการแทงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเลขสองตัวกันบ้างนะครับ เน้นไปเลยนะครับสองตัวบนสองตัวล่างนะครับอย่าลืมไปสลับสับเปลี่ยนกันด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่มานั่งเสียใจอยู่ทีหลังนะจ๊ะ สองตัวนะครับ ได้เด็ดมานะครับสี่ห้านะครับ ก็สลับกลับด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจัดไป เจ็ดแปดแปดเจ็ด นี่นี่ วันนี้ให้สองตัวนี้นะครับ ก็ใส่จำนวนเงินกันไปเลย กันไปเลยนะครับบนล่างนะครับสลับกันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ รอบที่แล้วมีคนดวงเฮงกันเต็มเลยนะจ๊ะ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับงวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ดวงเฮงกันเช่นเคยนะครับผม ใครที่ถูกแล้วนะครับไม่ต้องให้สินน้ำใจอะไรเซียนเป็ดทั้งสิ้นนะครับเซียนเป็ดแค่ ขอคำว่าขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีกับท่านก็พอนะครับไม่ต้องโอนค่าสินน้ำใจอะไรมาให้เซียนเป็ดนะครับ โอเควันนี้ก็ มาแทงหวยลาวกันเสร็จแล้วนะครับให้ออกไปดูที่โพยตรงนี้ได้นะครับก็ประวัติการเล่นของเรานะครับเพื่อความชัดเจน นี่มันจะอยู่ที่โพยตรงนี้เลยเพื่อนๆที่เราเลขที่เราเล่นไป โอเคช่วยเป็นพยานให้เซียนเป็ดกันด้วยนะจ๊ะว่าเซียนเป็ดเล่นเลขอะไรไปบ้างนะจ๊ะ โอเคแล้วเรามาลุ้นกันนะครับคืนนี้นะครับผมตอนค่ำนะครับ ว่าจะหมู่หรือจ่ากันอีกนะครับเดี๋ยวถ้าเข้าเต็มๆนะครับเซียนเป็ดจะมาอัดคลิปกันอีกนะจ๊ะ ก็ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเซียนเป็ดกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีจ้า